บ่มีอีหยังบอกได้ว่านางลานหลูหลูกินของแพงๆแล้วมันสิแซบเราก็มีความสุขสำหรับเฮาแล้วก็บ่บมีอีหยังบอกได้ว่ามานั่งกินติดดินติดฟุ้นกลางทงกลางท่าแบบนี้สุคนสิมักนี่แหละเขาเอิ้นวิถีชีวิตบ่งบอกวัฒนธรรมที่ไผเห็นก็นต้องห้องอ๋อไทนี่กินแบบนั่นไทนั่นกินแบบนี้อย่าไปคิดว่าสุคนสมักกินแบบเฮาหมักไผหมักมันกินตามพ่อตามแม่เขาถือเลี้ยงมาแบบไดเขาก็มักกินแบบนั่น เฮาถึกเลี่ยงมาแบบใดเขาก็มักกินแบบนั้นเซาเอาเจ้าของไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าเขาคือได้กินแนวนั้นเขาคือบ่ได้กินคือเขาเซาคิดพอแนวกินที่ถึกปากเขามันบ่ได้ถึกปากสุคนแนวกินดีๆที่คนเอิ่นคนว่าอาจบ่ได้ตัดสินจากมูลค่าแพงขึ้นห้างข้ามทะเลแต่แนวกินดีๆของแต่ละคนมันขึ้นอยู่กับความสุขที่ได้กินพออย่าลืมว่า การได้กินคือความสุขอย่างหนึ่งของคนเขาบางเทือการกินรูก้กินแพงเกินไปก็อาจบร่ได้การันตีว่ามันมีความสุขมันก็อาจสิก,กินเพื่อวัฒนธรรมสังคมบริแมนสูมองสุบอนเขาสิก,กินคือเฮาเฮ็ดแตกต่างหลากหลายวิธีการเห็ดกินรสชาติบ่คือกันอย่าเอาแนวแสบของเขาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น